สวัสดีค่ะ เราพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนทำแบนเนอร์นะคะ ด้วยโปรแกรม Canva นะคะ ไม่ยากนะคะ ค่อยๆทำตามกันไปค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ไปที่เว็บ Canva นะคะ จากนั้นนะคะไปที่ปุ่มสร้างดีไซน์นะคะ แล้วก็เลือกขนาดนะคะ Instagram นะคะ ช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ขนาด 1080 x 1080 พิกเซลนะคะ เราเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะ ทีนี้มันจะเด้งขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งนะคะ เราก็ตรงนี้นะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเทมเพลตนะคะ ที่คนออกแบบไว้แล้วนะคะ ทีนี้เรานะคะ ต้องการจะออกแบบใหม่เองทั้งหมดนะคะ เราก็ไปที่องค์ประกอบได้เลยนะคะ องค์ประกอบตรงนี้นะคะ เวลาเราต้องการที่จะนำรูปภาพหรือนำกราฟิกต่างๆนะคะ เราก็เลือกไปที่องค์ประกอบได้เลย แล้วด้านบนนะคะ จะมีให้ค้นหานะคะ เราก็สามารถค้นหาอะไรก็ได้นะคะ ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ทีนี้นะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราจะทำพื้นหลังก่อนนะคะ เราก็เลือกไปที่องค์ประกอบนะคะ แล้วก็เลือกที่รูปทรงนะคะ ก็คือตรงนี้เลยนะคะ รูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ตรงนี้นะคะ จะสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ เราก็ จัดวางได้เลยค่ะ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนสีนะคะ เราไปที่สีตรงนี้นะคะ เลือกตรงนี้ได้เลยนะคะ ทีนี้นะคะมันก็จะมีกราเดียนนะคะ ก็จะมีสีให้เลือกนะคะ เราก็เลือกสีอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลยนะคะ ส่วนเรานะคะต้องการให้เป็นสีส้มนะคะ เราก็เลือกตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีกราเดียนที่เป็นไล่สีเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะตรงนี้นะคะ สมมติว่าถ้าเราอยากได้สีที่นอกเหนือจากชาร์ตสีตรงนี้นะคะ เราก็จะมาเลือกตรงนี้ค่ะ เพิ่มสีใหม่นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีสีกราเดียน2สีนะคะ เราอาจจะเป็นสีอื่นก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็สามารถเลือกสีตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าเราต้องการสีส้มแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราต้องการที่จะนำรูปภาพสินค้านะคะ เข้ามาในแบนเนอร์นะคะ เราไปที่เมนูอัปโหลดนะคะ ตรงนี้นะคะ ทีนี้นะคะ ถ้าเรามีรูปอยู่แล้ว เราก็เลือกอัปโหลดไฟล์ แล้วก็เลือกไฟล์ของเราได้เลยค่ะ แต่ว่ารูปตรงนี้นะคะ เราอัปโหลดมาไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เลือกสินค้าที่เราต้องการนะคะ มาใส่ในแบนเนอร์ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ จัดตำแหน่งนะคะ สมมุติว่าถ้าเราอยากให้กล่องตัวนี้อยู่ด้านหลังกระปุกนะคะ เราก็ไปที่ตำแหน่งนะคะ ตรงนี้นะคะ ด้านบน แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็ไปที่ด้านหลังนะคะ เรียบร้อยค่ะ ตรงกล่องจะอยู่ด้านหลังของตัวกระปุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็จะมาพิมพ์ข้อความกันค่ะ เข้าไปที่ข้อความตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปที่เพิ่มหัวเรื่องนะคะ ตรงนี้ แล้วเราก็พิมพ์ข้อความตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนฟอนต์นะคะ ฟอนต์ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ สามารถเลือกฟอนต์ได้เลยนะคะ สมมุติว่าเราอยากได้ฟอนต์นี้นะคะ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนสีนะคะ ก็จะอยู่ตรงข้อความตรงนี้นะคะ เปลี่ยนสีได้เลยนะคะ ทีนี้นะคะเราอยากได้ข้อความ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเข้ามาที่ข้อความแล้วเพิ่มหัวเรื่องอีกรอบนะคะ เราสามารถ Copy ตรงนี้ได้เลยนะคะ เลือกไปที่ข้อความนะคะ แล้วก็กดตรงนี้นะคะทำสำเนาตรงนี้เลยนะคะ ก็จะมีข้อความอีก ข้อความหนึ่ง โผล่เข้ามานะคะ เราก็สามารถนะคะ พิมพ์ข้อความใหม่เข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ อยากได้ข้อความเพิ่มนะคะ ก็ทำสำเนานะคะ พิมพ์ข้อความใหม่เข้าไปได้เลย นี่เราต้องการเปลี่ยนฟอนต์นะคะ ก็สามารถเลือกฟอนต์ได้เลยค่ะ แล้วเราจะมาใส่โลโก้กันนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ไปที่อัปโหลดนะคะ แล้วก็เราอัปโหลดโลโก้มาไว้อยู่แล้วนะคะ เราก็เลือกได้เลยนะคะ แล้วก็จัดวางโลโก้ให้อยู่ด้านมุมขวาสุดนะคะ ตรงนี้ ทีนี้เราอยากได้รูปภาพนะคะ เข้ามาอยู่ใน banner นะคะ เราก็ไปที่อัปโหลดนะคะ แล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการได้เลยค่ะ แล้วก็อยากให้รูปภาพนะคะ อยู่ด้านหลังของตัวกล่องตัวนี้นะคะ ไปที่ตำแหน่งเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปที่ด้านหลังสุดนะคะ เรียบร้อยค่ะ รูปภาพนะคะ จะอยู่ด้านหลังกล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาใส่ข้อความสรรพคุณที่อยู่ พื้นที่ตรงนี้นะคะ เราก็ไปที่องค์ประกอบค่ะ แล้วก็เลือกนะคะ ตรงนี้ได้เลยนะคะ เป็นลาเบลนะคะ แล้วเราก็สามารถปรับกล่องข้อความได้เลยค่ะ ทีนี้เราต้องการเปลี่ยนสีกรอบข้อความนะคะ ไปที่สีตรงนี้นะคะ แล้วก็ทีนี้เราอยากได้เป็นสีไล่กราเดียนนะคะ เราก็ไปที่กราเดียน เราต้องการเป็นสีเทาดำแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาพิมพ์ข้อความกันนะคะ ใช้วิธีเดิมนะคะ เลือกข้อความที่มีอยู่แล้วนะคะ เราไม่ต้องมาเสียเวลาเข้าไปที่ข้อความตรงนี้ แล้วก็ไปที่ตรงนี้นะคะ เราสามารถ Copy ข้อความที่อยู่ ในแบนเนอร์ตรงนี้ได้เลยนะคะ ไปที่ข้อความนะคะ แล้วก็ เลือกทำสำเนานะคะ จะได้ข้อความที่เป็น Copy มาอีกชุดหนึ่งนะคะ เราก็เลือกได้เลยค่ะ เราก็เลื่อนลงมา แล้วก็พิมพ์สรรพคุณนะคะ ต่อมานะคะ เราอยากได้ไอคอนเล็กๆตรงนี้นะคะ อยู่ด้านหน้าของสรรพคุณนะคะ เราก็ไปที่องค์ประกอบนะคะ ทีนี้เราอยากได้ที่เป็นเครื่องหมายถูกนะคะ เราก็เสิร์ชได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกเลยค่ะว่าเราอยากได้แบบไหนนะคะ สมมติว่าเราอยากได้แบบนี้นะคะ เราก็เลือกได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นสัญลักษณ์ที่เปลี่ยนสีได้นะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนสีตรงนี้นะคะ เราก็เลือกสีเลยค่ะ เราอยากได้สีส้มนะคะ เราก็เลือกสีส้มได้เลย ทีนี้นะคะเราอยากได้ข้อความแบบนี้นะคะ 3 อันนะคะ เราก็ไม่ต้องทำใหม่ทุกอันนะคะ เราก็จะมีวิธีนะคะ เราก็เลือกได้เลยนะคะ แล้วก็ กดชิปนะคะ ถ้าใช้ในคอมนะคะ เราสามารถกดชิปได้เลย แล้วก็เลือกองค์ประกอบ ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็รวมกลุ่มนะคะ ให้มันอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะ จากนั้นนะคะเราต้องการ Copy ข้อความตรงนี้นะคะ มาอีก 2 อันนะคะ เราก็เลือกที่ทำสำเนานะคะ ก็จะมีอีกชุดข้อความหนึ่งนะคะโผล่เข้ามานะคะ ก็จัดวางได้เลยค่ะ แล้วก็ก๊อปมาอีกอันหนึ่งนะคะทำสำเนานะคะ เรียบร้อยค่ะ ก็จะได้ 3 กล่องข้อความนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็จะเปลี่ยนข้อความตรงนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็เปลี่ยนข้อความอีกทีค่ะ ลดขนาดข้อความตรงนี้นะคะ ทีนี้สมมติว่าถ้าเราอยากจะจัดวางข้อความนะคะ เรารวมกลุ่มข้อความตรงนี้แล้วนะคะ เราก็เลือกตรงที่ยกเลิกการจัดกลุ่มนะคะ ทีนี้มันก็จะแยกให้แล้วนะคะ เราก็จะขยับแต่ตัวอักษรได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาใส่ในส่วนของราคานะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เลือกฟอนต์ที่มีอยู่แล้วนะคะ เราก็ทำสำเนานะคะ เปลี่ยนสีข้อความเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะเปลี่ยนสีข้อความตรงนี้นะคะ ทีนี้เราต้องการให้ราคานะคะ มันเด่นขึ้นมานะคะ ก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะ ตัวหนา แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับฟอนต์ด้วยนะคะ ว่าฟอนต์มีตัวหนาตัวบางไหม พอเราจัดวางแล้วนะคะ เรียบร้อย ก็เราจะมาใส่ชื่อทีมที่อยู่ด้านมุมด้านซ้ายล่างตรงนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ไปที่ข้อความนะคะ แล้วก็ไปที่ทำสำเนานะคะ แล้วก็พิมพ์ข้อความได้เลยค่ะ ทีนี้นะคะใกล้เสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าจะดูโล่งๆนิดนึงนะคะ เราก็เอาองค์ประกอบเล็กๆน้อยๆมาตกแต่งนะคะ เราก็เลือกตรงนี้ได้เลยนะคะ องค์ประกอบนะคะ ทีนี้เราอยากได้ส้มนะคะ มาอยู่ในแบนเนอร์นะคะ เราก็ search ได้เลยนะคะ เป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ ทีนี้ก็จะมีรูปส้มให้เลือกนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ เราเลือกเป็นอันนี้นะคะ ก็จัดวาง ตกแต่งให้สวยงามนะคะ ตามที่เราต้องการได้เลย แล้วเราอยากได้ตัวส้มตัวนี้นะคะ อีกอันหนึ่งนะคะ เราก็กดที่ทำสำเนานะคะ ก็จะได้ส้มมาอีกอันหนึ่งนะคะ แล้วทีนี้เราอยากได้ส้มนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็ไปที่พลิกนะคะ แล้วก็พลิกแนวนอนนะคะ ก็จะได้อีกด้านหนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ต้องเซฟเป็นภาพก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำภาพไปใช้นะคะ เราไปที่แชร์นะคะ ปุ่มด้านบนสุดนะคะ ไปที่แชร์นะคะ แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดนะคะ ทีนี้มันจะมีนามสกุลไฟล์นะคะ เราสามารถใช้ไฟล์ PNG ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นไฟล์ JPEG ก็ได้นะคะ อันนี้นะคะ สมมุติว่าเราเลือกเป็นไฟล์ JPEG นะคะ ขนาดตามนี้เลยนะคะ คุณภาพนะคะ ก็คือแล้วแต่เราเลือกเลยค่ะ จะเป็นไฟล์คุณภาพเล็ก คุณภาพใหญ่นะคะ เราก็เลือกตามนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดเข้าไปได้เลยค่ะ ก็รอให้ตรงนี้โหลดเต็มก่อนนะคะ ก็เท่ากับว่ารูปภาพนะคะ สามารถนำไปใช้งานได้แล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ ได้รูปภาพมาแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ ก็สามารถเอารูปภาพตัวนี้ไปใช้งานได้เลยค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามฝาก Subscribe กันด้วยนะคะ แล้วเราจะทำคลิปดีๆแบบนี้กันอีกนะคะ